ถอยเทที่แคบๆ เดี๋ยวต้นไม้ครับต้นมะม่วง เสียก๊อฟมาแล้วครับคันใหม่ครับเสียก๊อฟคันนี้ ถอยมาอีกคันหนึ่งแล้วครับปาก๊อฟนี่ครับยืนกอดอกอยู่ครับ คือมาห้าสิบครับ เทก้า สองหนึ่งศูนย์ครับ ดันกลบท่อครับ สองหนึ่งศูนย์เสียก๊อฟครับคันใหม่ครับ เว้ยเว้ยเว้ย กระจกกระจกกระจก เทเลยลูกเทเลยเทเลยพี่ก๊อฟเทเลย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  เทเลยเทเลย เทเลยลูกเทเลยเทเลย ไม่ได้ครับ สายแรงครับสายแรง โอ้ ไก่ย่างครับไก่ย่าง ลงลงลง เอาลงเอาลง ดินติดเยอะครับคันนี้ ดินเปียก
จำเลย ว่าอะไรอยากจะสร้างหรอ
ผมจะทอยได้กี่ยะเลย
อยากจะยากเลย
โอ้
มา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 
ไม่กังเงี้ยเลย
มันน่าเอ็นเนอร์มันลีกกันเอ้ยฟรีเนาะ
แรง
รอไปนู่นลุงได้เชื่อก่อนเราเป็นนายเชื่อ
ลำยองลำยองดึงนะครับลำยองลาก
ลากก็คมโกยครับ
เลือดสุดเลยจะได้พัง มาดูนะครับ ตกบ่อ
กบอเลย
เรียกโบ
เตรียมโบเลย
อะไรก็สีน้องเลย
ติ
ดไอ้นี่ครับ เสียวายครับ
เดี๋ยว
ตกบ่อครับรถขับรถตกบ่อครับนี่
จานนี้ครบเลยบ่ ผมเลยเนาะ
เสียยีดันกลบบ่อที่เสียวายตกครับ ท่านผู้ชมให้กำลังใจเยอะครับ คลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยครับ